สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาปิ้งย่างข้างนอกกันนะจ๊ะ วันนี้ที่เยอรมันอากาศที่ 21 องศานะคะ เมื่อกี้ 11 องศา 21 จ้า 21 ดูค่ะ มีใครอยากกินด้วยไหมคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน ไก่น้อยจะทำเป็น ไก่น้อยจะทำเป็น คงไม่ได้กินหรอกค่ะ ดูแล้วค่ะ ข้าวอ่ะ คงไม่ได้กินค่ะ โอ้ย ไม่ได้กินค่ะทุกคน ไปหมดแล้วค่ะ หมดกันค่ะ
Was machst du hier?
Kann nicht essen. ไก่น้อยอยากกินข้าว
Mehr Ei.
ไก่น้อยเอาไปใส่ไข่แล้วก็ใส่นมค่ะ <laughs> กลัวมันไม่อร่อยแล้วก็ใส่เนย
Ach, Lingoi.
เอา
Das ist scheiße.
ไม่ได้กินค่ะทุกคน คงจะได้กินแต่นี่แหละค่ะ ซี่โครงนี่แหละ
Das ist scheiße, Lingoi.
Essen, Mann. Oh my God.
Das ist Müll, Lingoi.
เออ Take off Liebling, kein Problem. Kann nicht essen. Kann take off.
นี่ฉันออกมาดูอะไรเนี่ย
คงไม่ได้กินละค่ะทุกคน ข้าวอ่ะ คงได้กินแต่อันนี้แหละค่ะ เนี่ยซี่โครงนี่แหละลูก <laughs> ข้าวย่างผิดสูตรไปหน่อยนะคะ <laughs> ต้องลงถังขยะ ต้องลงถังขยะค่ะทุกคน Oh my God นี่คือเชฟไก่นะคะ เชฟไก่น้อยค่ะ สูตรเชฟไก่น้อยนะคะ ที่กินไม่ได้เลยค่ะ
Versaust mir den ganzen Grill.
อันนี้ไปใส่นมเนาะ นี่ไงเป็นอันเนี้ย
Weg.
Nicht weg, Papa, this.
Nicht alles.
This, this.
Aber das weg, bitte. Da.
<laughs>
เออช่วยช่วยกัน
โอ้ยอุ้ยเป็นค่ะเป็นค่ะ อุ้ยไม่ อุ้ยจะได้กินไหมเนาะ อุ้ยได้กินไหมเนาะ อุ้ยไม่ได้กินค่ะแวด อุ้ยได้กินอยู่อุ้ยอันนี้ก็คงไม่ได้กินอะไรดูแล้ว
Ganzen Grill machst du mir hier kaputt.
Ja, später ich sauber. สามีบ่นนะคะอันนี้เขาติดต้องได้ไปล้างให้เขาค่ะพรุ่งนี้ กะว่าจะกินอร่อยอร่อย ไม่ได้กินเลยค่ะ ทิ้ง
Leg das richtig mal hier auf Feuer mit.
สามีอย่าบ่นค่ะอย่าบ่น
ชิมเอา
ไม่กล้า ไม่กล้าชิมกลัวมันไม่สุก แต่ถ้านั้นมันก็น่าจะอร่อยอยู่นะ ถ้ามันสุกแล้วอะ เพราะว่าหมักใส่นมเนาะ
ถ้าใครพาทำนะ
Mm. Mm.
ก็เชฟไก่นะคะเนี่ย
Ich Stecker hier raus.
เนี่ยเชฟไก่ค่ะ
Ja, und jetzt mal richtig raufpacken da.
ยังไงคะ
Und hier ist hier auch.
มันร้อนนะเสียหายป่า โอ้ย
Riecht verbrannt.
เสียข้าว
Stinkt.
หวานขาดเอเซนส์เหรอเนาะกินอะไรไหมลูก
Was ich drin war.
เนี่ยกินได้เลยซี่โครงเนี่ย
Überall Zahlen.
แต่มันนุ่มนะ แต่มันนุ่มมากนะข้าวอ่ะ เอาถ้วยมาให้แม่
อี
คันนี้ ชิมก่อนนะ แต่มัน
Ja.
อร่อยนะ อร่อยนะรสชาติมันอะ แต่มันไม่ผ่านย่างอะ
Riecht verbrannt, sagt er.
บอส
Vor Reis.
สติ้ง
Ja.
ชุดไม่ไร
เข้ามา
อยากกินนะสิ ให้กินแล้ว
Grüß Gott, die Damen.
Grüß Gott. Der Reis verbrennt gerade in der Glut.
อุ๊ย สวัส fertig.
Deine Kumpel.
สรุปแล้วก็คือ ข้าวเรากินไม่ได้เลยนะคะ ลงพื้นหมดเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือไม่ได้กินค่ะ ได้กินแค่หมูนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ไก่น้อยขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า